มาสักการะหลวงพ่อทวด ภายในสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะครับ ถนนสงขลา-เกาะยอ ชื่อเป็นทางการก็คือ ศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระราชมุนีศรีมหารามคุณูปมาจารย์นะครับ หรือว่าหลวงปู่ทวด ข้างในเขาว่ามีศูนย์เรียนรู้ด้วย แต่ผมไม่ได้เข้าไปแลที ถ้าท่านใดสนใจก็นอกจากกราบที่วิหารหลวงปู่ทวดแล้วก็เยี่ยมชมเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็อยู่ริมถนน หาไม่ยากแล้วก็ภายในสวนป๋าเปรมก็มีที่ให้ได้พักผ่อนหย่อนใจ มีสวนสาธารณะอะไรด้วยนะครับ เรียนเชิญแวะเวียนมาสักการะกันได้ครับ หลวงปู่ทวด เกจิอาจารย์ที่ชาวใต้แล้วก็ชาวไทยชาวโลกรู้จักนับถือนะครับ ก็มีประดิษฐานที่สวนป๋าเปรมของเราอีกหนึ่งที่